อาราบิกา ตุ้งตุ้ง อาราบิกา ตุ้งตุ้ง
วันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชม นายายแจ๋วนะ เขาปลูกถั่ว แล้วก็ปลูกข้าวแล้วเรียบร้อย ไปดูกัน
อ้าววันนี้นะ เรามาทุ่งนา จะพาไปดู การปลูกถั่วลิสง การปลูกถั่วลิสง นี่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ไงเขามีวิธีการปลูกนะ นี่ มีเครื่องปลูก โอ้นี่ นี่ <laughs> ไม่ต้องไปก้ม โอ้ไม่ต้องไปก้ม โอ้ก็ลากไป ซุกเอา ก็จะมีเม็ดถั่ว นั่น
การปลูกถั่ว
ปลูกถั่ว ปลูกถั่ว ปลูกถั่วดิน ปลูกถั่วดิน ถั่วถั่วลิสง นี่วิธีปลูกนี่ แบบประหยัดแรง ไม่ต้องไปก้มปวดหลัง ก็เอาใส่ในอุปกรณ์แล้วก็เข็นเอา บ้านใครมีบ้างแบบนี้ บ้านใครมีบ้างแบบนี้ นี่ไง อ้า บ้านใครมีบ้างแบบนี้ ไปถ่ายใกล้ๆให้ดู อุปกรณ์การปลูกถั่ว แบบไม่ต้องไปก้มปลูกเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ มีเครื่องปลูกนี่ไง เครื่องปลูกถั่วลิสง ซุกไปเรื่อยๆ เออ มันก็จะหยอด มันก็จะหยอดลงหลุมไปเรื่อยๆไง นี่ มีอุปกรณ์การปลูก อืม โอ้ นี่ปลูกเป็นไร่ตอนภายในหนึ่งวันคนเดียวเสร็จเรียบร้อย นี่ อันนี้น่าจะไร่กว่านี่ ปลูกคนเดียวไม่ถึง ไม่ถึงวันหรอก แป๊บเดียวก็เสร็จ นี่ เห็นไปเรื่อยๆ นี่วิธีการปลูก ถั่วลิสง เออ ถั่วลิสงนะ ไม่ต้องไปขุดหลุมหยอดหยอดนะ เออ เสียเวลาแล้วก็ปวดหลังปวดเอว อันนี้มันหยอดเองเลย มีเครื่องหยอด อัตโนมัติ เครื่องหยอดอัตโนมัติ
ไอโอบ่
นี่ นี่
โอบ่
แมน
อ่าพี่น้องมาเด้อปลูกถั่วปลูกถั่ว
เออ นี่เหรอเออเออนี่ เออ นี่ผู้คุม นี่ผู้คุม นี่ผู้คุมอยู่ตรงนี้ เท้าสะเอวดู นี่คือผู้คุม <laughs> แล้วก็ผู้คุมนี้ก็จะทำ ผู้คุมก็จะทำมะม่วงแผ่น อุ้ยสวยงามมาก นี่คือมะม่วงแผ่น ตากอยู่อย่างนี้ไม่มีแมงวัน โล่งสะอาดมาก สะอาดมาก เอ อ คนผู้คุมเขาก็จะทำมะม่วงกวนแล้วก็ตากไว้ แต่ว่า เออคนปลูกถั่วก็จะปลูกถั่วไปนี่ ปลูกถั่วไป เอารายงานตัวหน่อยค่ะ คนปลูกถั่ว มันเป็นจังได <laughs> บอกว่า <laughs> มันนี่นี่มันมี
ปลูกแบบสมัยใหม่
เออนี่ไงมันมีอะไร
มีเครื่องนี่
นี่นี่เอาเบิ่งละ เออใส่เบิ่งละอ๋อ
เวลา
เออมันก็จะหยอดอ๋อ
หยอดลง
มันก็จะหยอดลงหยอดลง อ๋อนี่ไงมีมันมีที่หยอดนี่อ๋อโอ้นี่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  นี่อ๋อ เออมันก็หยอดไปหยอดไปโอ้ เขาท่าเขาท่า เขาท่าเขาท่า ปลูกสมัยใหม่ เขาท่าเขาท่า ปลูกถั่วลิสง เป็นหลายไร่เลยโดยคนเดียว เออแล้วก็จะง่ายมาก วันหนึ่งน่าจะได้หลายไร่ แล้วแต่ว่าเราจะเดินไหวไหมเดินไปเรื่อยๆ อู้ อู้สุดยอด ไร่นี้ตรงนี้ปลูกถั่วข้างๆกันก็เอาไว้ปลูกข้าว ข้างๆกันนู้นทางนู้นเดี๋ยวฝนมาก็ปลูกข้าวแต่ตรงนี้ถมที่ให้มันสูงนิดนึงเอาไว้ปลูกถั่ว ถั่วลิสง อืม อ้าว ดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆวิธีการปลูกถั่ว ปลูกถั่วมีอุปกรณ์การปลูกถั่ว ที่ เร็ว เครื่องทุ่นแรง นี่ใครเคยเห็นบ้างที่บ้านใครได้ใช้อันนี้บ้าง
ปลูกถั่วก็สิเข้ารักเก็บเด้อ
อ๋อคนปลูกถั่วก็อายุใกล้จะเข้าหลักเจ็ดแล้วปลูกได้สบายมากหลายไร่ภายในวันเดียว เพราะว่าแข็งแรง เออ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะว่าคนปลูกถั่วจะอายุเยอะเห็นไหม ยังแข็งแรงปลูกถั่วได้เป็นวันหนึ่งน่ะได้หลายไร่เลยนะเนี่ย เออดูไปดูไปนี่ขนาดวันนี้แดดร้อนปานกลาง ไม่ถึงกับร้อนจัด แต่ก็ไม่ถึงกับครึ้มมาก อืม ปลูกไปนี่เพิ่งเริ่มปลูกนี่ได้จะเกือบจะได้ไร่หนึ่งแล้ว ตรงนี้น่ะเพิ่งจะเริ่มปลูก ก็ไถไปเรื่อยๆประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเสร็จไร่หนึ่งนะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเสร็จเสร็จจะถึงไหมหรืออาจจะไม่ถึง ก็จะได้ไร่หนึ่ง พื้นที่ตรงนี้น่ะ พื้นที่ตรงนี้น่ะ น่าจะประมาณ ก็จะไร่เสร็จเสร็จล็อกนี้น่ะเออล็อกนี้ น่าจะไร่เสร็จเสร็จ เพิ่งเริ่มทำได้ครึ่งชั่วโมงนี่เกือบจะเสร็จแล้ว โอ้ นี่ต้องมีการขึงเชือกไว้ด้วยนะ เพื่อให้มันตรงไง ขึงเชือกไว้หน่อยเป็นระยะห่างๆ อันนี้ขึงไว้เส้นเดียว เพราะว่ามีความชำนาญ ก็เลยขึงเส้นเดียวก็พอ แล้วก็เข็นไป ไถไปให้มันเป็นเส้นตรง พอมันเกิดมามันก็จะเป็นเส้นตรง นี่ นี่ ปลูกถั่ว ปลูกถั่ว ถั่วลิสงนะ ถั่วลิสง บอกถั่วดิน ปลูกบอกถั่วดิน เครื่องมือปลูกบอกถั่วดิน คนปลูกก็ชื่อว่าตาเพิ่ม ตาเพิ่มอายุเกือบเจ็ดสิบปีแล้วปลูกถั่วเฉยเลย คนเดียว ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวฝนมามันก็เกิด แล้วก็พอมันแก่มันมีเม็ดใต้ดินมันมีหัวเออเป็นถั่วใต้ดินมันแก่แล้วก็มาถอนถั่วอีก นี่ แป๊บเดียวประมาณสามเดือนก็ได้ขายแล้ว อ่าโซนนี้เป็นนา โซนนี้ทำนาปลูกข้าวนาหว่านเพิ่งหว่านข้าวเมื่อวาน รอฝนอยู่ พายุจะเข้าช่วงนี้แหละเขาบอกเก้าถึงสิบสองพฤษภาพายุจะเข้าแต่ว่าวันนี้เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้ววันนี้วันที่เก้ายังไม่ตกเย็นนี้จะตกไหมลุ้นดูแต่ว่าตรงนี้น่ะหว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณกี่ไร่ตรงนี้ ประมาณหกไร่ หกไร่นะตรงนี้หกไร่ทำนาตรงนี้หกไร่ทำนาแล้วก็กี่ไร่นะปลูกถั่วอ่าประมาณหนึ่งไร่ปลูกถั่วเออแล้วก็ที่เหลือก็ปลูกต้นไม้ทำคอกวัวแล้วก็ทำเถียงนาอยู่ก็ประมาณอีกหนึ่งไร่กว่าๆปลูกถั่วไปนี่ปลูกถั่วไปอะไรงานตัวหน่อยค่ะคนปลูกถั่วเป็นจังไดเขาบอกว่า <laughs> นี่นี่มันมี
ปลูกแบบสมัยใหม่
เออนี่ไงมันมีอะไร
ว่างนี่
นี่นี่เอาเบิ่งละเออใส่เบิ่งละอ๋อ
ละ
เออมันก็จะหยอดอ๋อ
หยอดลง
ก็จะหยอดลงหยอดลงอ๋อนี่ไงมีมันมีที่หยอดอ๋อโอ้นี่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 อ๋อมันก็หยอดไปหยอดไปโอ้ท่าเขาท่าเขาท่าเขาท่าปลูกสมัยใหม่เขาท่าเขาท่าปลูกถั่วลิสงเป็นหลายไร่เลยโดยคนเดียวเออแล้วก็จะง่ายมากวันหนึ่งน่าจะได้หลายไร่แล้วแต่ว่าเราจะเดินไหวไหมเดินไปเรื่อยๆโอ้ โอ้สุดยอด ไร่นี้ตรงนี้ปลูกถั่ว ข้างๆกันก็เอาไว้ปลูกข้าว ข้างๆกันนู้นทางนู้นเดี๋ยวฝนมาก็ปลูกข้าว แต่ตรงนี้ถมที่ให้มันสูงนิดนึงเอาไว้ปลูกถั่ว ถั่วลิสง